โอเคครับผมก็กราบสวัสดีผมอยู่กับช่องมิสเตอร์เอ็ดเวิร์ดแคไอตัว <laughs> มิสเตอร์เอ็ดเวิร์ดรูบี้กี่แมงทีวีป่าวะ ซึ่งก็จะมาเล่นเกมคุณยาย Granny คุณยาย Granny กับตา Granny ครับผม เรามาเล่น เราเล่นตั้งแต่ปีที่แล้วผมตอนนี้กลับมาผมมาเล่นแล้วเล่นกันเลย
กล่าวสวัสดีผมอยู่กับช่อง มิสเตอร์ซอซูแคร์ทีวีจะมาเล่นเกมคุณยาย Granny ภาค 2 นะครับผมซึ่งผมเคยเล่นในปีนู้นเอ้ยปีที่แล้วแต่ว่าผมก็ได้กลับมาเอ้ยแต่ผมก็ได้กลับมาเล่นในปี2000ตอนกูอยู่ม.2
กดห้องกันเลยสัตว์เนี่ยกดอะไรเหี้ย
ใครผ่านก่อน ใครผ่านก่อนกูด่าแฟนตัวเอง ไม่ใช่แค่เสียงลมไม่ใช่อะไรเงี้ย
วันที่หนึ่ง
ที่เดินไม่ควรเลยผู้แทรกผมเนี่ย
ตื่นมาในห้องโง่ๆที่คุยกันนี่ได้ทำอะไรกับ
จับเหลาแม่
<laughs> มาแล้วมันเล่นกันเลยมัน กูไม่ได้เล่นมาสักมา 3-4 ปีแล้วมั้ง อ๋อวิธีนี้นี่หว่า เนี่ยวิธีที่คนอื่นชอบใช้กันอ่ะ
อ๋อที่ปืนนี่ที่หายได้สัตว์แล้วกูจะเอากล้องไว้ไหนดีอ่ะเอากล้องมาข้างล่างดีกว่า
เนี่ยนี่คือรอให้คุณยายรอให้คุณยาย
ไอ้สัตว์เปิดกล้องโคตรลำบากเลยไอ้เหี้ยดูกูดิกูไม่สามารถทำอะไรได้ต้องเขียนตามที่เดิมอย่างนี้ก็มีกูแล้วกูต้องเดินช้าอีก
คุณตา มาแล้ว ตาปัญญาอ่อนมาแล้วตา
เฮ้ย
เฮ้ยยายมายายมา อะไร
แม่งแหละแม่งยังไม่เฮ้ยแม่งมาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูยังไม่ทันเริ่มเกมเลยมึงมาแล้วไอ้ตะแก่ปัญญาอ่อนนี่
โอ้ชิบหายอะไรเหี้ยทำของตก โอ้ย เป็ด อุ้ยอ๋อเจอนี่
เดี๋ยวเราให้มันไปก่อนนะผู้ชม
ว้าเจอปืนสายฟ้าไอ้เหี้ย
ยัง พี่ยังไม่หันตั้งตัวเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า ตาหูไม่ค่อยดีใช่ไหมตัวตาของคุณยายเกนนี่
คุณยายแกนี่แม่งหูดีแค่ตาหูไม่ค่อยดีแค่ตาแม่งหูกาก
มาดิมาดิมาดิกูยิงปืนเจาะมือนะ เร็ว
ไม่ทันเริ่มแม่งก็เอากูแล้วโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแกหนีไอ้เหี้ยแกมันนันในนี้ โอ้ย แกหนีกูยังมันอยู่นี่อยู่เลยเอาช่วยใครอ่ะ
ว้า มือก็ไปดิ ไอ้แม่งเย็ดเลย แม่งศพ คุยเกนนี่แม่งนอนขวางทางกู เดี๋ยวกูช็อตตรงไอ้ตรงหัวบันไดเลยแม่ไอ้เหี้ย ตอนที่เราเคยทำ
กล้องแม่งโคตรลำบากไอ้เหี้ยอุ้ยเดี๋ยวเพราะกูต้องเดินช้าแล้วกูรู้ไหม พวกแม่งบังไอ้ที่หนึ่งพวกแม่งบังกล้อง
ปิดกล้องเลยไอ้เหี้ยเอาแค่เสียงตะโกน เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย อีดอกหมาติดกับดักคุณยาย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยยาไอ้เหี้ยยาเห็นกูอีกแล้วอ่ะ กลัวกูจะไม่เห็นกูหมดถึงนี่ ก็ไม่เห็นกูเห็นกูเห็นกูเนี่ย
เหี้ยคุณยายสัตว์ ขาพ่อมึงอะไอ้คุณยายปัญญาอ่อน
ใครไม่สั่นกระดิ่งวะคุณยายไปแล้วคุณยายไปแล้ว ใครไม่สั่นกระดิ่งวะคุณยายไม่รีบเดินไปเลย
ไอ้แม่งเหี้ยเอ้ยแม่งมากับดักตรงหน้าบันไดเลย ไอ้สัตว์เอ้ย
คุณยายหาย
วางคอแม่ว้า
เฮ้ย
ว้า เห็นได้ไงวะไอ้เหี้ยคุณยายมึงตาดีจังวะ
โกมาริกาคาริราเฮงโงเหียวาม
ยายปัญญาอ่อนแม่งตาดีจังไงเห็นได้ไงวะอ้าวโฆษณาอ้าวที่กูลืมปิดเน็ตไอ้สัตว์
ตายคาบันไดเลยนะ
กูลืมปิดเน็ตไอ้เหี้ยต้องปิดเน็ตด้วยนี่หว่า เพราะมันจะโฆษณา ไอ้เหี้ยแม่งมึงวางกระดักตรงหน้าบันไดเลยสัตว์เอ้ยวางเหี้ยตรงหน้าบันไดวะ คือมึงไม่ต้องการให้กูหนีเหรอ
ไม่ไหวเหี้ยกูอยากจริงไอ้สัส
มันมากระดักตรงหน้าบันไดอ่ะโอ้สุดยอด
อยู่ไม่เห็นไอ้สัสมึงหุบปากไกลๆไป
มันไม่ได้ยินกูใช่ไหม
ไม่มีอะไรให้กูเก็บเลย
ว้า
อุ้ยจะตกใจเสียงมึงเย็นมาก
ไอสัตว์แม่งจะเดินลงมาไอ้เหี้ย อ๋อใครสั่งกระดิ่งอ่ะอ๋อ สัตว์เลี้ยงของคุณยายโง่
กูใจเหี้ย
ทุกคนไม่ทำประจำอ่ะรอให้คุณตาคุณยายมาโอ้ชิบ
ตรงไหนวะที่ให้เขาจำ แจ๋วกูลืมได้เหี้ย สัตว์ไม่ตาไอ้ยายไม่เห็นกูวะ
ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดกูก็ได้สามอ่ะ
แกว่งห้องน้ำเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> แน่แล้วนะ
โอเคยายไม่เห็นกูไอ้เหี้ย
รู้สึกว่าผมเล่นไม่ค่อยชินเท่าไหร่เพราะว่าแม่งกูไม่ได้เล่นมันหลายปีแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูถือกุญแจมาก่อน โง่เหี้ยไอ้สัตว์
โอ้ยใจหายหมด มาเน่มา มาเน่มา เร็วดิไอ้ตายาย
ไอ้เหี้ยเอ้าตาไปไหนวะ
ไม่รู้ มาแล้วมาแล้วมา
ไม่
โง่
ไป
<laughs> มึงก็มาสิโอ้ยคุณยายไอ้ปัญญาอ่อน
เฮ้ยทำไมตาโกรธอ่ะ ตาทำไมตาโกรธ
ไอ้สัตว์เอ้ยยิงไม่โดน
อ้าวตาหาย ทำไมตาโกรธอ่ะเมื่อกี้ ตาแม่ง
อุ้ยโม่มึงตาย
ตาแม่งตาแดงจีเลยอ่ะ
ไอ้สัตว์แม่ง
ทำไมตาโกรธอ่ะ โกรธเหี้ยอะไรสัตว์ ให้กูแก้โกรธไหม ไม่มีปืนใช้ไฟฟ้า โอ้นี่ไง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  สัตว์
เฮ้ย
ยาย มูไม่ใช่แบบนั้นยาย ยาย ยาย
ไอ้คุณตามาสี่สัตว์
ยาย ยาย นี่ไหนไอ้เหี้ย
เออมา
เดี๋ยวกูยิง
สิอยู่แม่มึงอ่ะ
รอแม่งเลยมา อ่ะรอแม่งเลยมา อ่ะ
กูต้องใช้ปืนเว้ยกูต้องใช้ปืน
ไม่สัตว์ ทำไมตาโกรธอ่ะเฮ้ยทำไมตาโกรธกูหาพ่อมึงอ่ะ
<laughs> ผมอยากเจอไอ้เนี่ยไอ้ที่ยิงปืนอ่ะแล้วก็ระเบิดด้วย
คนบ้าร้องเสียงนี้ เอาปืนยิงหัวแม่ง ไอซียูแม่มึงอะเฮ้ย
<laughs>
ไอซียู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเจอไอ้นี่โอ้ยทำไมมาละ เฮ้ยกูเจอนี่ว่ะเฮ้ยกูเจอที่ยิงปืนใช่ป่าวะ
เชื่อพ่อแม่มาแล้ววะ
กูเจอไอ้ที่ยิงปืนหรือเปล่า เออคุณยายเกนนี่มันสรุปกี่ทีวะไอ้เหี้ยหนึ่งนาทีเหรอ เฮ้ย
หน้าตาโกรธหรือว่าอะไร
สาวอนซีออนเดอะซันนิโก
ป้าเลือด
จีเจนมียาเวนมไปจ้า
ใครแม่งแต่งเพลงไว้เหี้ย โอ้ย เฮ้ยไม่หยิบเราคุย
โอ้ยแขนมึงอะยายเหี้ยไอสัตว์ แขนในยายอะ สรุป1 นาทีโคตรนาน
กูพยายามหยิบไอ้กระสุนปืนสายฟ้าแต่ไม่หยิบโคตร
เฮ้ยเฮ้ยกูมีปืนกูมีปืนมาสิ กูมีปืนแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่สามารถทำอะไรกูได้หรอก วะ
ฟังอะไร
เฮ้ย
อ๋อเก็บไว้เฉย
เก็บไว้แม่จะเก็บไปซื้อของในลาซาด้า
อืมแล้วแม่ก็ไม่ต้องให้ตังค์ซื้อขนมกิน
เฮียตาไปแล้วไอ้เฮีย
มีปืนอะไรเหี้ยกูไม่กลัวหรอก
ไม่ใช่ตาไม่เปิดเพลงว่ะ
โอ้ยเกิดไว้ชิบหาย เฮ้ย
อืม
มัวแต่ล้างจานอ่ะ
โอ้ย
มัวแต่ล้างจานอ่ะ อยู่ข้างหลังมึงไม่เห็นเหรอ
อืม ยิงขับยิงเข้าที่หาม
สรุป30 วิเหรอ
ไม่จำไอ้เหี้ย
เออกูต้องไปไข่เหี้ยวะ คุณตานอนซะโง่เลย เออกูต้องฆ่าว่ะกูต้องฆ่ามัน ออกมาข้างนอกสิ
ไขควง
ผมอยากเจอระเบิดอ่ะ ผมอยากเจอระเบิดชิบหายระเบิดอ่ะ
เออเจอแล้ววะอ๋อที่เอาไว้เออนี่ดีกว่า ยิงปืนใส่ดีกว่า ผมรอยายก่อน ยายมาขึ้นบันไดมาไม่ได้หรอกเพราะยายไม่โง่
<laughs>
ยาย ยายหุ่นดีไม่ใช่เหรอมึงฟื้นยังวะ
เร็วสิขามือจะหักคำโคยแล้วตัวแค่นี้เอง หนักเจ็บขาเลยเฮียเดิน ตัวไม่กี่เมตรเอง ตอนนี้ผมรอยายหน้าโง่กำลังมาเนี่ย ช้าคือไปอะไรเงี้ย มาสิ ยิงให้
ทำไมกูหายายไม่เจอเอ้ยทำไมกูหาตาไม่เจอ
วิเจออะไรเฮียเจอแล้ว เฮ้ย น่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลย จะเกิดเหตุสัตว์ เอ้าเฮียยิงไม่โดน จุกดิจุกตายดิจุกตายควาย เฮ้ยทำไมตามันเดินเร็วจังวะ
โอ้โหขาหักโอ้โห
ไอ้ตา
แค่สุดยายหายว่ะ มีอะไรรีบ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 ไปใส่ปืน
ไอ้ตาโง่ตาเปรต